สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะถูกปล่อยไปวันที่ 27 นะครับผมก็มีบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบ หรือก็บางท่านก็อาจจะทราบแล้วนะครับแอดมินก็ขอรายงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปี 2025 นะครับ ทีมชาติไทยเรามีอยู่ อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจนะจริงมีหลายทัวร์นาเมนต์นะครับก็มี คลิปนี้ก็หยิบยกขึ้นมาก็คือ ฟุตบอลรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ 2027 นะครับ ที่จะ คัดเลือกเอาแต่ละกลุ่มนะครับมีทั้งหมดอยู่ 6 กลุ่มนะครับที่อยู่ในรอบคัดเลือกเนี่ยเอาไปฟาดแข่ง ในรายการฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 นะครับผม คัดเอา 6 ทีมนะครับก็มีทั้งหมด 6 สายนะครับในรอบคัดเลือกนะครับ จะเอาแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับที่เข้าไปนะครับที่ 2 ลงไปทุกกรณีตกรอบนะครับ ทีมชาติไทยเนี่ย เราอยู่ร่วมสายกับศรีลังกา เติร์กเมนิสถานแล้วก็จีนไทเปนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่าศรีลังกาเขาก็โอนสัญชาติเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับโอนก็โอนไม่เป็นไรไป หลายๆชาติที่มาเจอทีมชาติไทยเขาก็โอนกันทั้งนั้นแหละ เราก็ต้องเตรียม ทีมให้ดีนะครับโค้ชอิชิอิ ดูเวเขาแล้วเขาเลือกเอานักเตะที่อายุน้อยๆครับเข้ามาเพื่อเตรียมตัว ในฟุตบอลโลก 2030 นะครับ 2030 ซึ่งเป็นการเตรียมทีมระยะยาวเลยนะครับผมเรามาว่ากันเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ในกลุ่ม เอเชียเนี่ยฮะในเอเชียนคัพเนี่ยฮะทั้งหมดมี 6 กลุ่มนะแอดมินรายงานกลุ่มก่อนก็แล้วกันนะครับกลุ่ม A นะครับประกอบด้วยติมอร์เลสเต้แล้วก็ทาจิกิสถานฟิลิปปินส์แล้วก็มาลดีฟนะครับนี่คือกลุ่ม A กลุ่ม B ประกอบด้วยเยเมนเลบานอนบรูไนแล้วก็ภูฏานนะครับ กลุ่ม C บังกลาเทศสิงคโปร์อินเดียแล้วก็ฮ่องกงนะครับ กลุ่ม D เติร์กเมนิสถาน ทีมชาติไทยแล้วก็ไต้หวันแล้วก็ศรีลังกาครับทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่ม D นะครับ กลุ่ม E ประกอบด้วยซีเรีย ปากีสถานพม่าแล้วก็อัฟกานิสถาน กลุ่ม F ประกอบด้วยเนปาล เวียดนามมาเลเซียแล้วก็สปป.ลาวนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเอา แชมป์กลุ่มนะครับเข้ารอบนะครับที่ รอบสุดท้ายจะอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ เอา 6 ทีมนะครับลำดับที่ 2 ลงไปถึง 4 เนี่ยตกรอบทุกกรณีนะครับ ในตัวเลขที่แอดมินใส่ในวงเล็บนะครับเป็นลำดับ ของฟีฟ่านะครับ ฟีฟ่าเนี่ยประกาศ ranking ในเดือนธันวาคมในแอดมินยังไม่ได้อัปเดตนะครับแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายนะแต่ว่าจะมีเวียดนามนะครับขึ้นมา 2 ลำดับนะใน ในกลุ่ม F นะฮะเวียดนามเนี่ย ก่อนที่แอดมินจะทำคลิปนี้เขาอยู่ที่116เดี๋ยวแอดมินก็จะเปลี่ยนเป็น114ให้นะครับ น่าจะเป็นปีหน้าครับปีนี้จะ ตามฤกษ์ตามยามเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ดูตามโงเห้ง ตามฮวงจุ้ยอะไรประมาณนี้ครับแอดมินจะไม่แก้ไขข้อมูลใดๆจนกว่าจะปีใหม่ ปีใหม่ก็จะแก้ไขข้อมูล ให้ real time อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็คือให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบอยู่ที่ 2024 แล้วก็ 2025 แล้วก็มา สตาร์ทต่อไปนะครับสิ่งใหม่ๆต่อไปประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตารางการแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับ เดี๋ยวตามมาครับตามมาครับไปดูในไอ้สไลด์ที่2โปรแกรมการแข่งขันนะครับรอบคัดเลือกของกลุ่ม D นะครับ กลุ่มของทีมชาติไทยนะครับ ทีมชาติไทยเราจะเปิดบ้านนะครับเปิดราชมังคลานะครับต้อนรับการมาเยือนของศรีลังกาก่อนครับทีมอันดับที่200ของโลกนะครับ ก็ ศรีลังกาเนี่ยเขาก็มีตัวดีแล้วก็ตัวโอนสัญชาติมาดังนั้นก็แข็งโป๊กอยู่นะครับอาจจะตรงกับวันอังคารนะครับ วันอังคารที่25มีนาคมนะครับเวลานี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ทีมชาติไทยณขณะนี้เราอยู่อันดับที่97นะครับ97ของโลกถึงแม้ว่า จะ แรงกิ้งฟีฟ่าเขาจะประกาศมาเมื่อเดือนธันวาคมอันดับทีมชาติไทยเราไม่เปลี่ยนนะครับยัง97เหมือนเดิมนะครับ นัดที่2นะครับจะตรงกับวันอังคารเช่นกันนะครับ มิถุนายน 2025 วันเวลาเดี๋ยวแจ้งให้ทราบทีมชาติไทยเราจะไปเยือนเติร์กมินิสถานนะครับ ทีมอันดับที่143ของโลกนะครับ เดือนมิถุนายนนัดที่2นัดที่3จะเป็น วันพฤหัสที่9ตุลาคมนะครับ2025นะครับ ทีมชาติไทยเราจะต้อนรับการมาเยือนของจีนไทเปหรือว่าไต้หวันนะครับทีมอันดับที่165ของโลกนะครับเวลาเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ แล้วก็ ข้ามไป วันที่14ตุลาคมนะครับใกล้ๆกันนะครับ14ตุลาคม2025นะครับ ทีมชาติไทยเราจะออกไปเยือนจีนไทเปหรือว่าไต้หวัน ก็สลับกันนะฮะ เราจะไปเยือนบ้าง แล้วก็ข้ามไปเดือนพฤศจิกายน 2025 ตรงกับวันอังคารเช่นกันนะครับ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2025 ทีมชาติไทยเราจะไปเยือนศรีลังกานะครับ ก็ถึงตอนนั้นก็น่าจะทราบแล้วว่าใครเข้ารอบแล้วว่าใครตกรอบอะไรประมาณนี้เนาะ เอาลำดับเดียวนะครับแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับที่เข้ารอบ ที่เหลือลำดับที่2ลงไปตกรอบหมดอะไรประมาณนี้ สุดท้ายนะครับปี 2026 นะครับเดือนมีนาคมนะครับ จะใช้เวลาในการฟาดแข้งหนึ่งปีเต็มเลยนะเนี่ย ตรงกับวันอังคารที่ 31 มีนาคมนะครับเวลาจะแจ้งให้ทราบนะครับที่ราชมังคลาทีมชาติไทยเราต้อนรับการมาเยือนของเติร์กมินิสถานนะครับ ก็ถึงวันนั้นเราก็จะได้รู้ว่าเราเข้ารอบ หรือว่าจะตกรอบนะครับก็ขอให้เป็นไปในทางที่ว่าเราเข้ารอบในเป็นแชมป์กลุ่มนะครับไม่มีเพย์ออฟใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือเอาลำดับที่1ไปเข้ารอบเท่านั้นนะครับ มี6สายก็6ทีมนะครับไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ2027นะครับ นี่คือตารางที่คร่าวๆนะครับเหลือเพราะว่าเหลือเวลานะครับเหลือเวลายังไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องเวลาถ้าลงรายละเอียดเรื่องเวลาแล้ว แอดมินจะปรับให้อีกทีหนึ่งในต้นปี 2025 นะครับผมนี่เอาออเดิร์ฟไปก่อนว่าเรามีทัวร์นาเมนต์นี้ อยู่ในใจแล้วแล้วก็ติดตามเชียร์เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขเยอะๆนะครับสวัสดีครับ